หลังจากเราทำป้ายตัวนอกเสร็จแล้วเนี่ยนะ ซับในก็เอาซิปติดข้างบนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ตรงเนี้ยไล่ซับในมันหย่อนนิดนึง แล้วหาตำแหน่งที่เราผ่าซับในว่าอยู่ตรงไหน เอาเส้นกลางของชิ้นล่างเนี่ย ที่เราตรงนี้เรายื่นไปสองนิ้วใช่ไหมไอ้ตรงนี้มันก็คือเส้นกลางใช่ไหม ทำขึ้นมาข้างบน ขีดขึ้นมานะ แล้วก็ขีดเส้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเกาะซับใน แล้วก็ขีดแนวเนี้ยลงไปเนี่ยนะ แล้วเอาซับในมาวาง เอามาวางโดยที่ โดยที่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงกับเส้นตรงนี้ แล้วให้ตรงนี้หย่อน หย่อนนิดหน่อยนะ ไม่ต้องหย่อนมาก หย่อนกันตึงไง แล้วตบลงไป ตบลงไปเนี่ย ชอล์กเนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมาติด ชอล์กที่เราขีดเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาติดบนนี้ ติดบนนี้เสร็จเราก็เดินเส้น เดินเส้นนะ แล้วเราก็เจาะเลยค่ะ เดี๋ยวนะคงทำแค่ตอนเจาะผ้านะ ตอนเย็บจะเจาะถ่ายวิดีโอไม่ไหว เนี่ยตัดตรงนี้ออกไปเลย ตัดไม่ค่อยทัน ตัดแล้วก็ตรงนี้ก็ขีบนะคะ ขีบเสร็จแล้วทีนี้เราก็เย็บอันเนี้ย เย็บเอาเนี้ยติดตรงนี้เอาตรงนี้ก็พอเราขีบใช่ไหมมันก็จะเข้ามุม อันนี้ก็ติดตรงอันนี้ โดยที่ไม่โดนชิ้นป้าย จะโดนแต่ตัวเนี้ย ตรงเนี้ย ที่บอกว่าเอาตรงเนี้ยสองนิ้วครึ่งเนี่ยนะ แล้วก็อันนี้ก็เกาะกับเส้นกลางไป โอเคนะคะ